คำว่ารักษาน้ำใจของครอบครัวสำหรับเมียฝรั่งเนี่ย อะไรเหรอ ก็คือปฏิเสธไม่ได้ให้อย่างเดียว ไม่กล้าอาออกเหตุผล แค่นั้นเหรอ จะถึงจะรักษาน้ำใจ ครอบครัวไว้ได้ยายจ๋าว่าสั้นอืมเนาะ ถ้าเธอทำได้มีแหงพอทุนถึงทำไปดีดีกว่าไปละลายทางอื่นพี่น้องของเฮาแต่ถ้าบ่ไหวเฮาต้องกล้าปฏิเสธวันนี้แรงเราอายุเราเท่าไหร่แล้วและช่วยเหลือมานานแค่ไหนเราต้องเอาความเป็นจริงของตัวเองออกมาอืมเราแบกแบกความทุกข์กับการที่ไม่กล้าปฏิเสธ มีแต่ให้กับให้เพราะรักษาน้ำใจเขากลัวเขาโกรธกลัวเขาไม่รักเขาลำบากเรามีโอกาสหาเงินได้กว่าเขาแต่ชีวิตเราไม่ได้หยุดได้อยู่วิ่งสิบห้าชั่วโมงเมืองไทยยังหลั่นล้าทำงานรายวันเย็นมาตั้งวงเออเช้าโบกแลงโบกนะเมืองนอกนี่ปาร์ตี้ทีเดือนละครั้งอืมหรือว่านานทียิ่งคนไทยนี่ทำงานนะรายวันแปดชั่วโมงรอบเย็นถึงเที่ยงคืนนะสาวๆทุกคนที่พูดกันเนี่ยอ่าและทุนจะลากตัวเองนานขนาดไหนบอกเลยนะยายจ๋าทำแบบเนี้ยอยู่แค่สิบปีแรกอืมนะ สภาพยายจ๋าวันเนี้ยยังไปไม่ถึงเกษียณเลยอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังแล้วสาวๆทุกคนเนี่ยเออจะไหวไปถึงไหนถ้าเราคิดว่าเราจะต้องทำงาน ประจำแปดชั่วโมงและทำงานพิเศษถึงเที่ยงคืนเพื่อที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปอุดหนุนจุนเจือทางเมืองไทยเพื่อช่วยคนนั่นนี่หลานเลิศโรงเรียนหนูนี่นั่นตะเลิดตะเลอจนอ่าในระยะเวลาของชีวิตแต่ละคนลองตอบยายซิว่ากี่ปีแล้ว นะเออและร่างกายตอนเนี้ยสภาพตอนเนี้ย เออไหวไหมและมีต้นทุนไว้ support ตัวเองเท่าไหร่ยายจ๋าถามนะฮะมีต้นทุนไว้ support ตัวเองเท่าไหร่มีหรือยัง อ่าเราต้องคิดข้อนี้นะถ้ายังไม่มีเราต้อง save ตัวเองได้แล้วเพราะเราจะเอ่ยปากหรือไปขอความช่วยเหลือใครไม่ได้โดยเด็ดขาดเพราะเขาเดือดร้อนตลอด ถูกไหมถูกไหมเออถามมาไม่กล้าปฏิเสธนั่นก็คือความผิดอยู่ที่เราเพราะเราสงสารเขามากกว่าตัวเองนะทั้งๆที่เราไม่มีเราก็รีดตัวเองเลาะหาซ้ายหาขวาเล่นแชร์นู่นนี่นั่นเพื่อไปถมอืมยังไงมันก็ไม่เต็มยังไงเราก็ไม่รอดสุดท้ายเราก็ไม่ไหวสุดท้ายถ้าไม่เหลือตอนเราน็อก สุขภาพไม่ดีแล้วเนี่ย ทำใจไม่ได้นะบอกเลยว่าซึมเศร้ากิน นะโรคสารพัดก็จะโผล่เพราะโรคซึมเศร้ามันดึงดูดทุกโรคทุกภัยเออจากร่างกายจากเชื้อราเชื้อโรคในตัวเราที่มันมีอยู่แล้วทั้งทั้งชีวิตที่เราทำงานโดยที่ไม่ได้ดูแลตัวเองลากสังขารทำงานมากันกี่ปี พินิจพิจารณาเอาสำหรับยายจ๋านี่บ่กลัวผู้ใดเกลียดอืมแต่ไหนแต่ไรนะ เออพูดเอาตรงๆถึงบอกไงทะเลาะทีละเรื่องอืมเนาะหักล้างทีละอย่าง ได้บ้างเสียบ้าง เราก็ยังเหลือพี่น้องไว้อืมแต่อย่าคิดว่าจะให้ถูกใจเขาทุกเรื่องน่ะมันไม่มีแล้วถามตัวเองหน่อยสิมีใครทำให้เราถูกใจบ้าง นะแทบจะไม่ได้เลย จริงๆเพราะฉะนั้นวัดเอาคำนี้เลยเอาความรู้สึกเดียวกันแหละมาเคลียร์ในหัวใจพี่น้องขาอย่าเข้าข้างเอ่อคนอื่นเนาะอืมนอกจากตัวเองเนี่ยมากกว่าตัวเองนะคะเพราะวันนี้ถึงเวลาแล้วสิบปียี่สิบปีแต่ละคนอายุช่วยเหลือครอบครัวพี่น้องคำว่าลูกหลานไม่เกี่ยวกับครอบครัวตัวเองและชีวิตตัวเองเนี่ยมากันกี่ปีนะพ่อแม่เนี่ยเป็นจุดปุดปัจจัยสำคัญ นะคะเราทิ้งไม่ได้ทดแทนคุณมันไม่ได้ทำให้เราลำบากใครมานะแต่ทดแทนกิเลสเราก็ไม่ไหวยายจ๋าก็ไม่ทำแล้วก็ไม่เคยให้ความหวังพ่อแม่นะคะอ่าในหลายสิ่งหลายอย่างยายจ๋าทำไม่ได้ยายจ๋ายังมีแผลทางใจแต่สุดท้ายยายจ๋าก็ต้องบอกตัวเองว่าเฮ้อ เมื่อก่อนไม่เคยได้อะไรก็ยังไม่มีปัญหาอ่าในปัจจุบันเราทำได้ขนาดนี้แล้วใครไม่พอใจแล้วแต่ นะเพราะเราแบกโลกทั้งโลกไม่ได้อันนี้คือความคิดบอกเลยนะยิ่งปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่ายายจ๋าพยุงชีวิตตัวเอง อ่ากระดูกเดี้ยงสามซี่ งานก็ทำไม่ได้แล้วก็คือเป็นช่วงเวลาทำใจนะย้อนสองปีที่แล้วเริ่มต้นทำใจอืมสิ่งที่ขาดเงินที่หายเราไม่ได้เหมือนเดิม อ่านะเราก็ต้องตัดทุกสิ่งทุกอย่างในส่วนอื่นเพื่อที่จะเหลือไว้ support ตัวเองความสุขเอาที่จริงๆแล้วนะความสุขอ่ะอ่า มันคือสิ่งที่เรายอมรับแล้วอยู่กับมันให้ได้ในณขณะปัจจุบันณขณะปัจจุบันเยจ๋านี่พยุงตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองโอเคได้ฟังพี่ฟังน้องอ่าเขาดิ้นรนสงสารยังสงสารเขาเหมือนเดิมว่าทุกคนเนี่ยดิ้นรนทำงานแต่ยายจ๋าหยิบยื่นช่วยเขาไม่ได้อืมบางทีก็ได้ยินปัญหาเข้ามาก็จี๊ดในหัวใจหนึ่งแต่เราก็ต้องปลดล็อกเศร้า เศร้าไม่มีแรงแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วแล้วแต่ใครจะสู้ของใครไป แค่นั้นอย่างน้อยพวกเขาก็เคยได้รับความช่วยเหลือ แล้วย้อนถามตัวเองสิไม่เคยมีจากพวกเขาเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นนี่คือจุดปัจจัยพูดออกชัดๆหลายคนบอกว่าไอ้จ๋ามึงไม่กลัวพี่น้องโกรธเหรออันนี้เปรียบเทียบทุกๆชีวิตยายจ๋าบอกเลยเรื่องโกรธเป็นเรื่องปกติมีโกรธมีทะเลาะมีคุยกันมีเคลียร์คำไหนบ่แน่หันหลังงอนกันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วแต่ใครจะไปคิดเพราะทุกคนต้องสู้ชีวิตครอบครัวตัวเองเอาแบบเคลียร์เคลียร์นั่งรักษาใจคนอื่นเพียงแค่ เราให้เงินเขาได้เขาดีใจเขา happy หรอเออนะแล้วตัวเราล่ะเคยเอ่ยขอจากใคร นะฮะไม่มีเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงชีวิตน่ะก็คือยอมรับความเป็นจริงวันนี้พี่ฉันช่วยไม่ได้เนาะเออนะฉันก็ต้องสู้เนาะเพราะนี่คือครอบครัวของฉันนี่คือสิ่งที่ยายจ๋าเห็นพี่น้องของยายจ๋าดิ้นรนนะแต่ว่าดิ้นสุดๆนะทำงานเป็นตะลุยก็อย่างว่านะคะบ้านเราเนาะอ่าไม่ได้เปรียบเทียบว่าอ่าพี่น้องค่อยมานั่งรอค่อยนะคะทุกคน ทุกคนดิ้นรนน้องคนเล็กสุดยอดสามีทำงานตั้งใจสู้นะเป็นหนี้เป็นสินเขาก็ลุยกันได้น้องชายอยู่เขาเนาะทำไร่เออเป็นหนี้นะมันเป็นกันทุกคนแหละเมืองไทยนะเขาก็สู้ของเขานะฮะยายจ๋าหลักอยู่ที่ยายอืมยายจ๋าหลักอยู่ที่ยายเท่านั้นนะฮะ อ่าไว้รอจะเจ็บป่วยอ่าธรรมดาลูกหลานค่ะน้ำมองน้ำมันอันเนี้ยเป็นธรรมดานะก็ยังพูดได้ทุกเรื่องราวนะฮะน้องสาวอีกคนที่อยู่บ้านเขาก็ดิ้นรนครอบครัวของเขาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งลูกหลานเขามันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องเคลียร์ชีวิตตัวเอง สิ่งไหนไม่หนักนะเราจะไปจุนจ้านไม่ได้ออกความคิดมากลำบากกระเป๋าตัวเองเพราะฉะนั้นหุบปากบอกตัวเองนะฮะทุกเรื่องราวเพราะฉะนั้นลองดูนี่คือเคล็ดลับเข้มแข็งอยู่กับตัวเองถอยหลังมาอยู่กับตัวเองแล้วก็รับสภาพความเป็นจริงว่าเราไม่มีแรงหาเงินเหมือนคนอื่นนี่คือเปรียบเทียบให้ฟังนะทุกคนอายุมากขึ้นร่างกายก็เปลี่ยนแปลงสมองเฮากระเบอเด้ เออบางทีรับอะไรมากๆค่อยยังดุยายเลยบางทีเขาบ่นลูกบ่นเต้าเนี่ยเศร้าๆวันนี้ไม่อยากฟังนะตัดบทเออนะอ่าบางทีแกก็เออบางทีอยากอารมณ์อยากระบายถ้าอยากลูกสาวไม่พูดพูดบอกไม่อยากฟังแกปิดโทรศัพท์หนีเลยเพราะไม่อยากพูดเรื่องอื่นเหมือนกัน <laughs> นี่แหละชีวิตอ่าตื่นเช้ามาคุยกันใหม่ถ้าคุยกันได้ดีโอเค ถ้าคุยส่วนตัวสองคนโอเคถ้าฟังเรื่องพี่เรื่องน้องค่อยไม่ฟังจบตัดบทนะ ว่าอะไรมากมายเอาแบบง่ายๆ นะรักษากายใจเราให้มากพี่น้องขาอย่าไปนึกเสียใจอย่าไปนึกว่าจะโดนใครติอย่าไปนึกว่าวันนี้เราช่วยเขาไม่ได้แล้วเขาไม่รักเรา แล้วแต่ผู้ใดคิดรักหรือบ่รักเขาก็ดิ้นรนดูแลเจ้าของคือเกา ยิ่งสุขภาพเจ็บป่วยเนี่ยบ่มีผู้ใดมาเจ็บมาป่วยมาทรมานนำน้องสายค่อยบ่สบายเป็นอันอย่างก็ค่อยก็เว้าคำเดียวเลยนะเออน้องสะใภ้กินเหล้ากันหลายค่อยก็บอกเลยเบิงฟ้าพีสายหั่นเออเออตุยกะฝั่งยังกะเลี้ยงกันไปนะดิ้นรนกันไปก็บอกขนาดถ้าบ่ฮักเจ้าของก็บ่มีไผซอยได้แค่นั้นจบเพราะว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเออแล้วเราไปสนับสนุนเขาไม่ได้เรื่องเงินเงินทองทองก็เว้าให้น้อยยิ้มอย่างเดียวหูซ้ายทะลุหัวขวามองแต่ตาจะได้ฟังทีใดจักใหญ่นี่ก็หงุดหงิดคือกันนะค่อยก็ได้ <laughs> อ่ะ จบอืมนะ ไปไปรับหลานก่อนเด้อ